สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นประสบการณ์ที่เอ่อค่อนข้างน่าขนลุกเลย มาจากห้องแลบมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้มาจากบันทึกเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ชื่อเรื่องว่า เด็กดอง เรื่องเล่าเขย่าวขวัญ
ฟังแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ เตรียมตัวกันให้ดีเลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องจากคณะวิทยาศาสตร์ตอนกลางคืน ที่เขาว่ากันว่า ความเงียบอาจจะไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่าเสมอไปนะคะ
ครับ เรื่องนี้เกิดที่มหาวิทยาลัย อี เทค บางเขน ตัวเอกของเรื่องเป็นนักศึกษาปี สาม คณะวิทย์ครับผม
อ๋อค่ะ
คืนนั้นเนี่ยเขาต้องอยู่ทำแลบวิชาชีวะตอนดึกๆ กับเพื่อนสนิทอีกคน ชื่อโบ
อยู่กันสองคนเหรอคะ
ครับ ที่ชั้นสองของตึก ซึ่งชั้นนั้นทั้งชั้นเลย ก็เป็นของภาควิชาชีววิทยา
อืม บรรยากาศห้องแลบชีวะตอนกลางคืนนี่ก็น่าจะสตีฟนะคะ
ใช่ครับ นึกภาพตามก็คือมีโต๊ะแลบ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลย คือมีขวดโหลใส่สัตว์ดองเยอะมากครับ วางเรียงรายอยู่
อ่ะ แค่นี้ก็เริ่มรู้สึกเย็นๆแล้วค่ะ แล้วเรื่องมันเริ่มยังไงต่อคะ
เหตุการณ์มันเริ่มจริง ๆ จังๆ ก็ตอนประมาณสักเอ่อสองทุ่มนะครับ ตอนนั้นโบเขาบอกว่าหิว
ค่ะ
ก็เลยจะขอตัวลงไปหาอะไรกินที่มินิมาร์ทข้างล่างก่อน
อ้าว แล้วก็ทิ้งเพื่อนไว้คนเดียวเหรอคะในแลบตอนสองทุ่มเนี่ยนะ
ใช่เลยครับ คนเล่าเรื่องก็เลยต้องอยู่เฝ้าแลบคนเดียวไปพลางๆ รอผลทดลองแล้วก็เขียนรายงานไปด้วย
อืม แล้วตรงนี้เอง
ครับ ตรงนี้แหละครับที่เริ่มมีอะไรแปลกๆ เขาเล่าว่าเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังเงียบๆอะครับ
อุ้ย
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงคิกๆ เหมือนเสียงเด็กผู้ชาย
โห ขนลุกแล้วค่ะ แล้วเขาทำไงคะ
ตอนแรกเขาก็พยายามคิดว่า เอ๊ะ หูฝาดหรือเปล่า หรือเป็นเสียงจากข้างนอกตึกอะไรแบบเนี้ยครับ แต่แล้วจู่ๆเนี่ย ไฟทั้งห้องก็ดับพรึบลงไปเลย
ฮะ ดับหมดเลยเหรอคะ
ดับเกือบหมดครับ เหลือแค่แสงสลัวๆจากตู้อบตัวอย่าง ที่มันยังทำงานอยู่อะครับ
โอ้โห จากแค่รู้สึกแปลกๆ นี่กลายเป็นน่ากลัวของจริงแล้วนะคะ แล้วเขาทำยังไงต่อ
เขาก็ตกใจนะครับ แต่ก็พยายามตั้งสติ เดินไปที่ประตู กะว่าจะไปดูสวิตช์ไฟ หรือดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกหรือเปล่า
ค่ะ
แต่พอไปถึงประตู สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ปัญหาเรื่องไฟครับ แต่เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ตรงระเบียงนอกห้อง
เด็กผู้ชาย มาจากไหนคะนั่น
นั่นนะสิครับ ลักษณะที่เขาบรรยายไว้คือใส่แค่กางเกงขาสั้นตัวเดียวเลย แล้วก็ข้อเท้าขวาเนี่ยมีสร้อยเส้นเล็กๆอยู่
มีรายละเอียดด้วย
ครับ แล้วที่สำคัญคือเด็กคนนั้นหันมายิ้มให้เขา
ยิ้มให้
ครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า เหงา อยากให้เล่นด้วย
โอ้โห ประโยคคลาสสิกเลยนะคะ แล้วเพื่อนคนนี้เขาทำยังไงคะ เจอแบบนี้เข้าไป
คือตรงนี้น่าแปลกครับ เขาเล่าว่าตอนนั้นรู้สึกเหมือนโดนสะกดจิต หรือตกอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่าง แบบว่าเดินออกไปหาเด็กคนนั้นเฉยเลย
ฮะ เดินออกไปหาเหรอคะ
ครับ เดินออกไปนั่งลงข้างๆ แล้วก็เล่านิทานให้เด็กคนนั้นฟัง
เล่านิทานให้เด็กที่เพิ่งเจอเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เล่าไปเรื่อยๆ จนเด็กคนนั้นหลับไปบนตักเขาเลย
อืม มันเหมือนฉากในฝันมากกว่าเรื่องผีนะคะตอนนี้
นั่นสิครับ แต่ภาพนั้นมันก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเพื่อนเขาโบกลับขึ้นมาพอดี
อ๋อ โบกลับมาแล้ว แล้วโบว่าไงคะ
โบเห็นเพื่อนมานั่งหลับอยู่ตรงเก้าอี้แถวระเบียง ก็โวยวายเลยครับว่ามานั่งหลับอะไรตรงนี้
ค่ะ
คนเล่าเรื่องก็เลยแบบงงๆ แล้วก็ถามโบว่า อ้าว แล้วเด็กที่หลับอยู่บนตักฉันล่ะไปไหนแล้ว
แล้วโบตอบว่า
โบก็ทำหน้างงกว่าเดิมอีกครับ แล้วก็บอกว่าเด็กไหนไม่เห็นมีใครเลย เธอนั่งหลับอยู่คนเดียวนี่แหละ
เฮ้ย ไม่มีใครเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ โบยืนยันว่าเห็นเพื่อนนั่งหลับอยู่คนเดียวจริง ๆ บนเก้าอี้ตัวนั้น
เอ้า แล้วเด็กที่เล่านิทานให้ฟังจนหลับไปล่ะคะหายไปไหน หรือว่า
ตอนนั้นคนเล่าเรื่องก็คงช็อกไปแล้วล่ะครับ หันรีหันขวาง แล้วตามสัญชาตญาณก็หันกลับไปมองในห้องแลบ
ค่ะ แล้วก็เจอ
สายตาเขาไปหยุดอยู่ที่ตู้เก็บตัวอย่างครับ แล้วก็เห็นขวดโหลใบหนึ่ง
ขวดโหล
ครับ ข้างในดองร่างเด็กทารกเอาไว้ ที่น่าขนลุกสุดๆ ก็คือลักษณะของเด็กทารกในโหล ทั้งหน้าตาแล้วก็สร้อยข้อเท้าเส้นเล็กๆ ที่ข้อเท้าขวา
เหมือนกับ
เหมือนกับเด็กผู้ชายที่เขาเพิ่งเจอตรงระเบียงเมื่อกี้เป๊ะเลยครับ
โอ้โห ขนลุกไปหมดแล้วค่ะ แสดงว่าที่เจอคือ วิญญาณเด็กในโหลเหรอคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ
เอายังมีอีกเหรอคะ แล้วโบล่ะคะทำไมโบไม่เห็นอะไรเลย
ตรงนี้มีจุดหักมุมอีกนิดครับ คือโบเขายอมสารภาพความจริงออกมา
ความจริง
ครับ
ว่า
ว่าจริง ๆ แล้วที่บอกว่าจะลงไปมินิมาร์ทน่ะ ไม่ได้หิวหรอก แต่คือหนีลงไปตั้งสติข้างล่างต่างหาก
หนี หนีอะไรคะ
โบเล่าว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจลงไปนะครับ เขาเห็นเด็กในขวดโหลนั่นน่ะ ขยับตัว
ฮะ
ขยับตัว
ขับ
ขยับตัวแล้วก็หันมายิ้มให้โบด้วย
เฮ้ย โบก็เห็นเหรอคะ
ใช่ครับ โบเห็นก่อนอีก แต่โบกลัวมากจนทนอยู่ในห้องไม่ไหวก็เลย หาเรื่องว่าจะลงไปข้างล่างเพื่อหนีออกมาตั้งสติก่อน
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ คือทั้งสองคนเจอเรื่องแปลกเหมือนกัน แต่คนนึงกลัวจนหนี อีกคนกลับเข้าไปเล่นด้วยโดยไม่รู้ตัว แล้วพอจะทราบไหมคะว่าเด็กในโหลนั้นเป็นใครมาจากไหน
ครับ อันนี้มีข้อมูลตามมาทีหลังนะครับ เขาสืบสืบกันจนรู้ว่า เด็กทารกในโหลเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นลูกชายของอาจารย์ท่านหนึ่งในภาควิชานั่นแหละครับ
อ๋อ ลูกอาจารย์เองเหรอคะ
ครับ เสียชีวิตตั้งแต่แรกคลอดเลย แล้วร่างกายก็เลยถูกบริจาคให้กับภาควิชา เพื่อดองไว้ใช้ในการศึกษาต่อไป
น่าเศร้านะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกว่า พ่อแม่ของเด็กเนี่ยก็ยังแวะเวียนมาเยี่ยมมาหาลูกเขาที่อยู่ในโหลเนี่ยเป็นครั้งคราวอยู่เหมือนกัน
ฟังแล้วก็ อืม รู้สึกซับซ้อนขึ้นนะคะ จากเรื่องผีหลอนๆ กลายเป็นเรื่องเศร้า เรื่องของความผูกพัน ความเหงา ไปด้วยเลย
ใช่ครับ พอรู้ที่มาที่ไปแล้ว มันก็ทำให้เรามองเหตุการณ์ในคืนนั้นเปลี่ยนไปนิดหน่อย คือสิ่งที่เขาเจออาจจะเป็นแค่วิญญาณเด็กน้อยที่เหงาจริง ๆ แล้วก็แค่อยากมีเพื่อนเล่นด้วยเท่านั้นเอง ไม่ได้คิดจะทำร้ายใคร
ก็โล่งใจไปเปราะหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านั้น แต่ก็ยังขนลุกอยู่ดี แล้วเรื่องก็จบลงแค่นี้เหรอคะ
ในบันทึกก็เล่าไว้ประมาณนี้ครับ คือจบลงที่ทั้งสองคนก็ปลอดภัยดี แต่ก็คงเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงไปตลอดชีวิตแล้วครับ มันก็ทำให้เราเห็นว่าบางทีในที่ที่เราคิดว่าคุ้นเคย มันก็อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้
จริงค่ะ เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว แต่ผู้เขียนบันทึกเขาก็ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนิดนึงนะคะว่า อืม ถ้าสมมติว่าคืนนั้นเนี่ย โบตัดสินใจไม่กลับขึ้นมาที่ห้องแลบเลย ปล่อยให้เพื่อนอยู่กับเด็กคนนั้นต่อไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ
แม่นสินะครับ หรือบางทีเด็กน้อยคนนั้นอาจจะยังรอใครสักคนอยู่ในห้องแลบนั้นเสมอ เพื่อที่จะชวนเล่นด้วยอีกครั้งก็ได้ ใครจะรู้ล่ะครับ